สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะแล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB650R รถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับเลขไมล์ 2,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้ 2 มือนะแต่ว่ามือที่ 2 ที่ซื้อไปเป็นลูกค้าพี่ตีเองซื้อไปใช้ไม่ถึง 1,000 กิโลครับบอกว่าเบื่อแล้วครับขี่ไม่ไหวแล้วมาขายคืนเราก็รับซื้อนะแต่คันนี้บอกเลยว่าสวยจริงสวยแค่ไหน 2,000 แท้ไหมมาชมครับมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียงนะฮะ 2,467 กิโลเมตรเท่านั้นครับมาดูกันก่อนเลยคันนี้ครับยังคงเป็นแฮนด์เดิมนะครับหัวโช้คเดิมสวยนะครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนสวยเช่นเดียวกันตุ๊กตาแฮนด์สวยเห็นไหมครับไม่มีรอยเลยกุญแจให้มาครบ 2 ดอก ประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะฮะปลอกแฮนด์เดิมกระจกไฟแฮนด์แต่งทรง CRG นี่มือคลัตช์เดิมๆโอ้โหนิ่มมากมือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะฮะคันนี้ ครอบถังเดิมน็อตเดิมทุกตัวสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งคาร์บอนแท้นะฮะสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์กันถังก็มีมาให้ด้วยนะครับตัวถังเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะครับรอยขนแมวแทบไม่มีจริงๆเบาะนั่งเดิมครับนี่ stitching สีเทาแบบนี้ไม่มีขาดไม่มีรูครับ padding ด้านท้ายก็ไม่มีรอยล้มแปะนะฮะ ด้านหน้า ส่วนของถ้วยไมล์ครับไม่มีรอยล้มแตกร้าวนะฮะแล้วก็โคมไฟด้านหน้าก็เป็นแบบ Full LED นะครับแทบไม่มีรอยหินเลยครับเห็นไหมฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะครับยางหน้าหลังจากเบสเซเลอร์ครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 2,000 กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหน้าสีเดิมครับผมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยเพราะนี่คือ 2,000 กิโลเมตรแท้นะครับกระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์ ด้านหน้าก็ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คันนี้มาพร้อมกับกาบหม้อน้ำแต่ง ECM นะครับมาคอท่อด้านหน้าครับขาวใสไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าหน้าเครื่องแห้งสนิทไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนครับแห้งๆแบบนี้เลยฝาวาล์วเดิมสวยไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะนี่คันนี้ได้ crash bar แต่งจาก K2 ด้วยนะครับแล้วก็ตัวแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะสติ๊กเกอร์ นะครับหมายเลขเครื่องยนต์ก็ยังอยู่นะฮะตัวเฟรมเดิมสวยครับเห็นไหมครับไม่มีรอยนะฮะ ไม่มีตัดแต่งไม่มีเชื่อมแน่นอนพักเท้าเดิมครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะทรง Akrapovic เป็นงานเกรดพรีเมียมที่ทางร้านเราจัดให้ลูกค้าแบบว่า ดีที่สุดเลยนะครับมาฟังเสียงกัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งแบบนี้นะฮะอัตราเร่งเป็นไง ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลย โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยเฉือนรอยกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังครับต้องเป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลัง 80% แน่นอนครับคันนี้ครับเต็มๆคันนี้มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเป็นแบบ LED ครับผมไฟท้ายเดิมบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับมา ฝั่งซ้ายก็ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยครับ ไม่มีรอยล้มรอยเฉือนไม่มีเก็บงานนะครับพักเท้าเซ็นเซอร์พักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีแตกหักแคมเครื่องฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับนี่ crash bar สวยครับฝาวาล์วเดิมสวย ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับแห้งเนียบทั้งคันแน่นอนมาดูหน้าเครื่องกันหน่อยฝั่งซ้ายนะครับไม่มีหยดเยิ้มไม่มีเก็บงานนะฮะเดิมๆแบบนี้ครับสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดง กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินเลยครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผม เอาละครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า CB650R ปี 2019 คันนี้ครับกับเลขไมล์ 2,000 กิโลเราตั้งราคาไว้ 225,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง 15,000 บาทเท่านั้นกับโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับ ใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้ เราจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ 3 คันนะครับสำหรับ CB650R และตอนนี้มี CB650R ปี 2022 ด้วยปีใหม่ล่าสุดนะครับใครหาอยู่ต้องมาครับทันไปพระราม 5 เรามีให้เลือกมากมายแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ